เสถียรครับ
เสถียร FC นะครับวันนี้เจอกับรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ เล็กองศา ปิโลคืนหลังไปเลยครับที่ มนกงเต้แล้วก็แก้เอานี้ปีโลนาราธิปสวยครับจังหวะนี้ปิโลให้มาที่ นิวมา คนไทยนพรัตน์ยังไงก็มี อานาโด นิวมา มาที่ เทพิรักษ์ Weerayutสุขชัยเทพิรักษ์ปิโล Weerayutครับ แคทปิโลฝากที่โอ้โหสงสายนี้เก่าเหลือเกินนะเจ้ากุยวาเลนไทน์ให้ที่ สมัคร ราชันให้ที่สมัครอีกครั้งหนึ่ง สมัครยันตาตั้งที่ปิโลแห่งเสถียรเห็นแล้วไกลๆลูกนี้โอ้โหแม่นเหลือเกินครับที่ไปลอยลมอาร์นันโดเข้าขวายังไม่ยิงแล้วก็ให้มาโอ้โหแล้วกลายเป็นดีที่เดอะที่ตาเรียบร้อยโอ้โห สมัครยันตาเข้ามาแล้วก็โอ้โห ถือว่าสู้ได้ดีนะครับรุ่งเรืองการเกษตรปิโล ให้ที่บอบบี้เดอะสตาร์ สมัครปิโลยกเลยกลายเป็นดีครับ ที่นราธิปแล้วก็ล้ำหน้าไปก่อนแล้วก็ลูกนี้นราธิปบุญสุขครับเหลือไปวัน19ครับ โอ้ช่างแอปนะขออภัยนะนึกว่าช่างแอปตอนแรก <laughs> ของลุงเรืองนะที่นี่มาดาราจากบราซิลให้มาที่อาร์นันโด ฝากที่ปิโลโอ้โหมีหลายสัญชาตินะครับวันนี้โปรตุเกสอิตาลีแล้วก็บราซิลนะครับ
คนเมืองไทย
สิทธิกรไอ้นี่สมัครยันตรา นราธิปบุญสุข แล้วก็จังหวะนี้พยายามตัดได้ครับมาแล้วพยายามหลังมาลุ้นกันครับ ปิโลลงมาแล้วนะแคทปิโล ทางซ้ายที่สมัครยันตรา วันนี้อากาศหนาวครับ ก็เห็นแฟชั่นของนักเตะนะมีเสื้อแขนยาวข้างในนะบรรยากาศแบบบอลยุโรปนะ ปิโล มาที่เล็กนภุษา ยักษ์ซิโก ปิโล โลคาครับ ชันโดดเด่นแผงหลังก็ลมหนาวนี่นะครับ เหลือเกินครับปิโล ลูกสีดามาดื้อๆแล้วให้มาที่นราธิป สิทธิกร
พอดีอาจารย์ตั้มไม่ใช่สาย speed เลย
โอ้โหประตูที่สองมานี่ ได้ลุ้นขึ้นไปอีกแล้วตอนนี้ตามมาห่างกัน1-4ครับ กองเด้เปลี่ยนเลยทางซ้ายครับที่ ทองยาตรา ง่ายๆที่ ปิโล สิทธิกร สิทธิกร ให้สวยเลยที่อาร์เนโดปีกเลยครับ ลุยต่อครับบอลลงเต้เอาลุยยังไงครับโอ้โห โอ้ปิโล ให้มาที่พิพัฒน์ เสียชาติศักดิ์ พิพัฒน์ ให้ที่ปิโล ปิโลเห็นแล้วครับนี่สวยครับที่อัดโอ้โห ยังช่วยกันได้ดีครับพายาคุณตกลงชงกันอยู่คุณเกือบดีนะครับโอ้โห ประตูที่สองยังไม่มาครับคุณเรืองการเกษตรครับลุยต่อสังเกตได้สี่ที่อาร์โนโดให้ที่สิทธิกรสิทธิกรลูกสีดายังไงครับตั้งไปที่พิพัฒน์ ดึงอยู่แล้วก็ พาบอลมาเองครับง่ายๆที่ปิโลปิโลปล่อยครับที่สวยงามที่สมัครยาตราสมัครยาดีแล้วก็สมัครยาตราสวยงามครับตรงนี้ สมัครยาตราฝากมาที่ปิโลง่ายๆ สิทธิกรปิโลปิโลเปลี่ยนมาเลยครับที่พี่มา ลงมือกันได้แล้วก็ฝากที่สมัครยาตรา ให้มาที่ ปิโล ปิโลดึงสวยครับให้ที่สมัครยาตราอย่างไงเรียวตัวรอดมาได้ครับแล้วก็ให้ลูกนี้ที่ปีกลอยลงอัดดึงสวยนี้แล้วก็เอาตัวรอดมาได้ลูกนี้ยังไงโอ้พี่สวยสิทธิกรสิทธิกร สิทธิกรลูกสีดาให้มาโด โอ้โหวันนี้ผ่านลมหนาวเลยครับถือว่าโดดเด่นมากนะในแดนหลังนะครับ
ที่สุด
โอ้โห ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ต้องทำงานแล้วตอนนี้นะฮะลมหนาวลมมือนะครับ บอลดีมากนะ อดีตกองหน้าทีมจังหวัดอุบลราชธานีนะสมสายและสมชายแสนทวีสุขนะฮะต้องถือวันทอง ให้มาที่พิโลดึงสวยแล้วพิโล วิริยสุขชัย ง่ายง่ายสวยแล้วดีนะที่ พิโลพร้อมกันหนึ่งสองที่กากา บอลที่ลมหนาว อธิวัฒน์